สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ewavetarpar กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเกมRoblox นะคะกับ map Marvel and DC Battleground น่าจะถูกนะคะน่าจะเป็นชื่อเกมนี้ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมประมาณว่าจะมีฝั่งนะคะของ Marvel นะคะก็เป็นฝั่ง Marvel แล้วก็นี่ค่ะฝั่งของ DC จะมีตัวละครให้เราเอามาสู้กันนะแก จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยจ้า let's go นี่นะคะวันนี้เราจะเลือกเล่นเป็น Wanda Maximoff นะหรือ Scarlet Witch ของเรานะคะ ซึ่งเราก็ไปบุกกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะแบบว่ามี skill นะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ skill ของ Wanda นะคะ skill แรกก็จะเป็นการยิง Chaos Magic ออกไปนะคะแบบนี้เลย skill 2นะเหมือนจะเป็นการระเบิดนะคะ เป็นแบบการปล่อยโอ๊ะนี่อะไรนะ นาตาชาโรมานอฟ เจอพลังฉันแน่ย่า นาตาชาเดี๋ยวจะเจอโดนบูชายันแบบนี้ เป็นยังไงล่ะพลังของฉันน่ะ นี่ทุกคนเราฆ่าคนได้แล้วนั่นมันกัปตันอเมริกานี่ย่า ฮึ ย่า หน่อยแน่ ฮึย่าปล่อยพลังฮึ โอ้ my god ซูเปอร์แมน หยุดนะ บูชายัน ฮึบ แม่มดในตำนานไม่สิ มันเป็นแบบแม่มดในตำนานที่แบบเล่าขานกันมานะคะ Scarlet Witch ทุ่มแบบนี้เลยนะทุ่ม <laughs> Scarlet Witch หน้าไถเดี๋ยวนะใจเย็นนะ กัปตันคุณไม่รอดแน่บูชายันเปิงเป็นยังไงล่ะคะโอ้ เราสามารถฆ่ากัปตันอเมริกาได้แล้วอันนั้นอะไรนะเซนเซย่าเหรอ อุ๊ยมี The Flash ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นเวนอมกับซูเปอร์แมนกำลังสู้กันอยู่ Oh my god The Flash หน่อยแน่เก่งนักใช่ไหม ฮะ เก่งนะใช่ไหม Yeah Oh my god งั้นเลยค่ะ Oh my god Oh my god จะตายแล้ว เราจะเอายังไงถึงชนะมันได้นะ ต้องแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบว่า แบบนี้แบบนี้เอฟแบบนี้เลยแล้วก็แบบว่าปล่อยพลัง Chaos ไป ปล่อย Chaos ไปค่ะ เฮิร์ฟเปรี้ยง มันยังไม่ตาย เห็นไหมวานด้าสามารถชนะ The Flash ได้ Strange นี่ Strange สู้กับ Strange ว้าวไม่เจอกันนานเลยนะคุณสตีเฟน <laughs> โอ๊ยเขาโดนบูชายันด้วยแหละ นาตาชา ดูสิสตีเฟนคุณดูนี่สิฉันกำลังสู้กับคุณอยู่นะคุณจะไปไหนนะ คุณไปไกลเกินไปแล้ว พุ่งเข้ามาแล้วก็บีบคอขึ้นอ้าวตายซะแล้วแย่จังยังไม่มีใครฆ่าฉันได้เลยนะเนี่ย อุ้ยแต่เลือดเราดูเลือดเราสิไม่นะนาตาชาอย่านะนาตาชาโรมานอฟ คิดว่าแอบเป็นใครนะย่าระเบิดพลังอุ้ยมีวานด้าอีกคนไม่เอานะหุยจะตายแล้วอุ้ยวานด้าอีกคนวานด้าอีกคนฆ่าไปแล้วโอ๊ย ตายเลยอยากใครฆ่าอีหัวแดงฆ่าฉัน อ๋อเราจะลองเล่นเป็นตัวอะไรอีก ลองเล่นเป็นแบบว่า อันนี้ มี Wonder Woman ด้วย เอาใหม่ เอาใหม่ เราจะต้องวินั่นแบทแมน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งจับขึ้นมาเฮิฟ เฮิฟ combo สุดโหดระยิบอ้าวหายไปแล้ว นี่ตัวอะไรนะ ตัวอะไรอะลิงเหรอ ลิงสีน้ำเงินเหรอฮะ หยุดนะไอรอนแมนเฮิฟ อ๋อจะโดนหักต่อยตาย นี่ฉันจีนเกวนะ ผู้ใช้พลังจิตระดับโอเมก้า เจอแน่ กดมันลงเฮิฟ กดมันลงเลยค่ะ เออ เห็นไหมค่าคนได้แบบรัวๆมาก เฮิบระเบิดพลังจิต แกอยู่ไหน อุ้ยเราแบบว่าเป็นผู้คุมเกมได้เลยนะเนี่ย กดมันลงพื้นค่ะ กดมันลงพื้น เออ อย่างนั้นละตายค่ะ บอกแล้ว ผู้ใช้พลังจิตระดับสูงสุด นาตาชา แกฆ่าฉันนะฉันจำได้ ตายแน่แก แกตายแน่ มันยิงตอบโต้ด้วยนะ จะหักคอแก หักคอกลับ ตายเลยค่ะ ตายเลยค่ะ กัปตันอเมริกาก็ไม่รอดนะคะ กัปตันก็ไม่รอดบอกแล้ว ฮักแกฆ่าฉัน ฉันจำได้ ฉันก็จะฆ่าแกเหมือนกัน เฮ้ยยะ Battleground Battle สายเวทกับสายแทงอะไรอย่างงี้เหรอ กดมันลงค่ะ กดมันลง เออ ตายในที่สุด ลงมาโจมตีแล้วก็โพร่งออกมาแบบนี้เลย หักคอมันเลยค่ะ กดมันลงค่ะ กดมันลง เออ อย่างนั้นแหละค่ะ กดมันลงให้หมด โอ๊ย สเตรน แกฆ่าฉันนะสเตรน เจอ สเตรนต้องเจอ สเตรนจ์แกอยู่ไหน สเตรนจ์อยู่นู่น มาแล้วค่ะแวบ พลังจิตกดมันลงไป เออ เห็นไหมก็แบบว่าง่ายๆนาตาชาเธอขึ้นมาได้ยังไงอะ ฮะ เธอขึ้นมาได้ยังไงนะนาตาชาโรมานอฟ กดมันลง มันไส้มันเกินไปแล้วนะ พลังจิตระดับสูงของฉันนะ จะฆ่าแกเองกรักหักคอไม่โดน เพิ่มแบบนี้เลยนะฮะ ที่จะเอาหมัดมาต่อยกับพลังจิตเหรอยังเร็วไปจ้ะ เธอไปฝึกมาก่อน ถึงสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ ดูสิ นี่นะคะ เราสามารถยิงพลังจิตได้ด้วย โอ้พลังจิตสีชมพู พลังจิตสีชมพูอ่ะพับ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  <laughs> นี่คือเสียงยิงเหรอพับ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  เสียงยิงพับพับพับ Oh my god แล้วก็ลอยลงไปเลยสิคะ แล้วก็กดมันลงพื้นแบบนี้สวยๆไปหนึ่งกลุ่มเออ แล้วก็แบบว่าเพิ่มแบบนี้ หักคอทิ้ง กดมันลง ตายค่ะ โอ้ยโหดมากเลยอะ โหดมากเลยอะจีนเกรย์ เอาล่ะจะไปบุกพวกมัน ระเบิดตรวจตู้แบบนี้เลยนะคะกดมันกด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 มันหายไปแล้วอะกดมันลงหักคอแกรกอุ๊ยอะไรอะอ๋ออันนี้คือ boss battle นะคะซึ่ง boss battle ถ้าเราอยู่รอดจนถึงแบบมันหมดเวลาเราจะได้ตังค์30เหรียญนะแกเดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูกันเอ้ยตอนนี้เรามันจะเป็นตัวละครสุ่มเราได้เป็นตัวอะไรอะตัวผมเหลืองตัวอะไรไม่รู้ อุ๊ยแต่ตอนนี้คือมีธานอสด้วยนี่ไงธานอสธานอส <laughs> ธานอส2ตัวเลย นี่นะคะบอสหน้าตาบอสโอ้โหมันยิงแสงเลเซอร์ได้ด้วย oh my god นี่ก็คือระเบิดนะคะเราต้องรีบวิ่งหลบ นี่ใครคือแบบมันแรงมากนะคะใครวิ่งออกไม่ทันก็คือจะเจ็บหนักมาก ดูสองคนนั้นสิเขาดูสบายจัง เอ้ยมันดูด มันดูด oh my god สตอมตายไปแล้ว นางยิงแสงเลเซอร์อ๋อมาแรงมาใส่ฉันทำไม oh my god นางแรงไปใส่ทอ อุ๊ยนี่เราต้องรีบวิ่งออกนะคะเหลืออีก80วิค่ะ อีก80วิธานอสไม่ขยับเลย ใจเย็นนะคะอุ๊ยไม่โดนไม่เล็งเราเลยอีสบายจังอุ๊ยตายแล้วนาเลยอ่ะ my god ทุกคนต่างตายนี่ไงนางเล็งจริงด้วยรีบวิ่งออกมาค่ะรีบวิ่งออกมา oh my god เหลือฉันคนเดียวเดี๋ยว เหลือฉันคนเดียวเดี๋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 ยวใจเย็นนะอ่ะอ่ะเหลือฉันคนเดียว ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ เร็วๆเราจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายได้นะ อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายได้มานี่สิ นี่สินี่เป็นยังไงเราวิธีการเอาชีวิตรอดของเจหุยนี่ไงนะคะเราก็จะรอดแล้ววาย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 อ้าว ตายเหมือนเดิมอ๋อมันเป็นการแบบว่า reset นะคะ นี่แค่มาทุกคนเราก็จะได้ตังค์มา30เหรียญ Oh my god โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นจินเกรย์อีกสักรอบหนึ่ง มาและจินเกรย์ของเรา เอาละ แกน่ะต้องตายให้หมดนี่เป็นยังไงล่ะพลังการกดหักคอแกรก วิ่งไม่โดนอะ ไอรอนแมนเธอหนีไม่พ้นหรอกนะนี่มันบ่วงกรรมของเธอน่ะ ตายซะ ฮาร์ดตรูมระเบิดพลังหักคอแกรก กดอันนี้มันเวทมนต์นักมายากลใช่ไหมอีตัวเนี้ย อีตัวใส่หมวกเนี่ยจาก DC นะคะจากค่าย DC หักคอแกรกอุ้ยไม่โดนอ่ะโอ้ย เธอสเกินปรุยมุย กดมันลง ตายเป็นยังไงล่ะพลังจิต วันเดอร์วูแมนหักคอแกรกเนยกระเด็นมานี้เลย กึกกึกกึกดูดดูดดูดแบบนี้แหละ